สวัสดีครับเจอกับผมอีกแล้วนะครับเซียนรันมุมมองเซียนวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอล วันนี้มีกิจกรรมหมายร่วมสนุกทายแชมป์ ศึกอบจกระบี่คัพครั้งที่ สิบเก้า ว่า ท้องถิ่นใดจะได้แชมป์นะครับ ตอนนี้เดินทางมาสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ เข้ามา ร่วมกิจกรรม กันได้เลยนะครับทายว่า ทีมไหนจะได้แชมป์นะครับใน ครั้งที่ สิบเก้า นี้นะครับ ลุ้นเสื้อรางวัลนะครับ และก็ของรางวัลมากมายนะครับ จากทางช่อง กติกาเพียงแค่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube Running มุมมองเซียนนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ